ครับนะนะ มาแล้วครับแต้มสี่ครับนะนะ ให้ดูตัวครับนะนะอู้ ตื่นเต้นครับ นี่ครับนะนะ ไปแล้วนะนะ ให้นะดูครับ ตื่นเต้นนะนะใจสั่นนะ โอ้โห นี่ครับ ใจเต้นรัวๆแล้วนะนะแต้มสี่ ตื่นเต้นตั้งแต่แต้มแรกแล้วครับนะนะ ให้ดูตัวนะนะ นี่ครับนะนะ นี่ครับนะนะเห็นไหม โอ้โหนะนะเอ้ย นะนะ โอ้แรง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  แรงครับนะนะแรงแรง นี่ครับหนังกระติกนะครับนะนะ นี่ครับนะนะ เอาไม้ใกล้ฟังก่อน นี่นะนะ โอ้แรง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 ทะลุนะครับนะลูกดอกโผล่นะนะ นะนะ นี่ครับตัวนี้นะครับนานามาวันนี้ มันหมานะครับนานะดูไซส์ครับนานะ ขึ้นฝั่งดีกว่านะนะ ชน อุ้ยติดติด เห็นไหม อืม หนักนิดหนึ่งทุลักทุเลโอ้โหตื่นเต้นครับนะนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วนะนะ ลงเลยดีกว่า นะนะ ติดอะไรไม่รู้ โอ้ติดกิ่งไม้ ฮึบ นี่ โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น นะเอ้ย ดูไซส์ครับ ดูไซส์กัน ดูฝ่ามือครับนะนะ โอ้โหนะนะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับตื่นเต้นครับใจ ล้วงปากให้ดูนะฮะ ปากโอ้โห เสร็จ สิครับ แบบนี้นะนะ โอ้โห มี2 โลครับนะนะตัวเนี้ย ปากครับ ล้วงปากใส่ถุงครับนะนะนี่ แต้มสี่ครับนะนะ ใส่เอา ดูหางนั่นนะ คีบหางครับ คีบหางใหญ่กว่าฝ่ามืออย่างนั้นนะฮะ นี่ โอ้โห มาไหนครับเนี่ย ใหญ่จริงครับนะตัวนี้ ลูกดอกทะลุนะครับ ถูกหมิ่น เกือบไม่ได้กิน ครับ ติดตามไปนะ ติดตามไปยาวๆครับ หมานครับวันนี้หมาน ดูว่าวันนี้จะได้กี่แต้ม คลิปแค่นี้ก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ เก็บปลาก่อน